ทุกท่านคงได้ทราบกันไปพอสมควรแล้ว เกี่ยวกับการทำ Digital Transformation ของ SC โดยการพัฒนาและนำระบบ Salesforce เข้ามาปรับปรุงกระบวนการขาย ซ่อม และดูแล เพื่อให้การทำงานของทุกคนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน แต่เพื่อนๆทราบหรือไม่คะ ว่าจากผลการสำรวจของ Bain and Company พบว่ามีองค์กรเพียง 8% ทั่วโลกเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จในการทำ Digital Transformation เป็นเพราะอะไรกันนะ ใน EP นี้เดี๋ยวติ้มจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ต้องเล่าก่อนว่าจริงๆ แล้วการทำ Digital Transformation เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการปรับปรุงกระบวนการทำงาน หรือนำระบบงานใหม่เข้ามาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมถึงการผลักดันศักยภาพของพนักงาน ให้ก้าวหน้าพร้อมรับมือกับโลกดิจิทัลที่เปลี่ยนไปค่ะ เพราะต่อให้เรามีกระบวนการทำงานที่ดี หรือเทคโนโลยีที่ทันสมัยแค่ไหน แต่ถ้าพนักงานไม่สามารถใช้ระบบงานนั้น หรือเทคโนโลยีนั้นได้ ก็เท่ากับว่าความพยายามในการทำ Digital Transformation นั้นล้มเหลวอยู่ดีค่ะ ด้วยเหตุนี้ ProjectReturn จึงไม่ได้มุ่งให้ความสำคัญกับแค่ระบบงาน แต่เรายังให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของพนักงานด้านดิจิทัลอีกด้วยค่ะ โดยถ้าทุกคนยังจำได้ เราได้เคยทำการสำรวจว่าทักษะไหนที่ชาว SC ต้องการพัฒนามากที่สุด เพื่อเตรียมรับมือกับ Digital Transformation ที่กำลังจะเกิด โดยทักษะมาแรงที่เพื่อนๆกว่า 40% ให้ความสนใจอยากพัฒนามากที่สุด ก็คือทักษะด้าน Business Data Analytics นั่นเองค่ะ และวันนี้ติ้มเลยจะมาบอกเพื่อนๆทุกคนว่า ตอนนี้ ProjectReturn ร่วมกับ HR และ CDS กำลังจะจัดคอร์ส training เกี่ยวกับ Business Data Analytics ให้ทุกคนแล้วนะคะ เริ่มต้นกันด้วยหลักสูตร Data Analysis by Microsoft Excel หลักสูตรที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถนำข้อมูลที่มีอยู่มาวิเคราะห์ และประยุกต์ใช้กับการทำงานจริงได้ ด้วยเครื่องมือต่างๆใน Microsoft Excel ไม่ว่าจะเป็นสูตรการคำนวณต่างๆ การใช้ Pivot Table การใช้ Excel เพื่อการทำ Project Management ไปจนถึงการใช้ VBA กันเลยทีเดียวค่ะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าหลักสูตรนี้ถือเป็นวาระแห่งชาติของ SC กันเลยทีเดียว เพราะปีนี้เราตั้งใจว่า SC ทุกคนจะต้องสามารถใช้ Microsoft Excel กันได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เรียนรู้ที่จะวิเคราะห์ข้อมูลกันไปแล้ว ก็ต้องไม่พลาดที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นมาสร้างเป็น Data Visualization ผ่านโปรแกรม Tableau เพื่อให้สามารถวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจได้ถูกต้อง แม่นยำ และรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยทั้ง 2 หลักสูตรที่ติ้มพูดถึงไปเมื่อสักครู่นั้น จะเปิดให้เพื่อนๆชาว SC ได้เรียนกันในเดือนมิถุนายนนี้แน่นอนค่ะ ส่วนรายละเอียดการเรียนนั้นเพื่อนๆรอติดตามกันอีกทีนะคะ ที่ติ้มพูดถึงเมื่อสักครู่เป็น 2 หลักสูตรที่เพื่อนๆชาว SC ทุกคนจะได้เรียน คราวนี้มาพูดถึง training เพื่อเตรียมรับมือสำหรับระบบงานใหม่กันมั่งค่ะ ใช่ค่ะ ติ้มกำลังพูดถึง ERP และ CRM Training Training ที่จะทำให้เหล่า Key User สามารถทำได้เป็น ทำจริง และทำได้ดีค่ะ โดย ERP และ CRM Training จะเริ่ม train ไปพร้อมกับการ implement ระบบใหม่ ดังนั้นเพื่อนๆที่กังวลว่าระบบใหม่จะขึ้นแล้วจะใช้งานเป็นหรือเปล่านะ ก็หายห่วงได้เลยนะคะ ทั้งหมดที่ติ้มเล่ามาใน EP นี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของ Training โปรแกรมในปีนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเรียนรู้ทักษะอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถกระซิบบอกกับทาง Project Return หรือว่า HR ได้เลยนะคะ